สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ไปยังมหานครใต้ดินที่เรียกได้ว่าท่านผู้ชมฟังเรื่องแล้วเนี่ยอาจจะนึกว่ามาจากการ์ตูนนะครับ แต่เรียกได้ว่าเรื่องราวนี้มีอยู่จริงๆนะครับผมและมันอยู่ใต้มหานครที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมหานครที่ใหญ่ที่สุด และดังที่สุดของโลกด้วยนั่นเอง นั่นก็คือกรุงเทพนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่นะครับผมนั่นก็คือปารีสนั่นเองนะครับ ซึ่งใต้กรุงปารีสมันมีเมืองอีกเมืองอยู่จริง ๆ อย่างนั้นหรอนะครับผมวันนี้แหละเราจะไปหาคำตอบกันนั่นเอง โดยกรุงปารีสเนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึงกันทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วมันคือเมืองหลวงของฝรั่งเศสถูกไหมมีหอไอเฟลเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมพิพิธภัณฑ์ลูฟร์หรือว่าที่เที่ยวอีกมากมาย มีที่ที่เป็นเอกลักษณ์แบบ iconic มากๆเต็มไปหมดถูกไหมเพราะมันเป็นเมืองที่สร้างมาเนิ่นนานตั้งแต่โบราณแล้วนะครับเป็นมหาอำนาจมาตั้งแต่ยุคโบราณเลยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นประตูชัยนะครับผมหรือว่าชองเซริเซ่เองนะครับมหาวิหารซาเครเกอร์นะครับผมเยอะไปหมดนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่สวยมากๆเลย แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนอกจากปารีสจะเป็นเมืองที่สวย ภาษาฝรั่งเศสอาจจะเป็นภาษาที่สวยงามครับ แต่ภายใต้เมืองปารีสเนี่ยนะครับผมมันมีบางอย่างที่ดำมืดอยู่ในนั้นนะครับ และนั่นนะครับผมก็คือเมืองข้างใต้ดินอีกทีหนึ่งครับ เฮ้ย มันมีจริงๆเหรอวะ เรียกได้ว่ามีจริงๆนะครับผมและบางส่วนเองเนี่ยก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปด้วย แต่ด้วยความลึกลับซับซ้อนของมันเนี่ยนะครับทำให้มันถูกปิดเอาไว้ซะส่วนใหญ่นั่นเองครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะมีจำนวนคนตายนักท่องเที่ยวมาตายเนี่ยขึ้นอีกเต็มไปหมดเลยนะครับผมไอ้เมืองใต้ดินนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันถูกสร้างมาเพื่อเป็นเมืองที่อยู่ใต้ดินจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเมืองได้ไหมก็คงใช้ได้กับแค่คนบางกลุ่มนะครับแต่นอกจากที่มันจะเป็นที่อยู่ของคนกลุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยเองเนี่ยมันยังเป็นที่อยู่ของศพด้วยนะครับผมและเป็นที่อยู่ของศพมากกว่า 7 ล้านศพนะครับ7 ล้านนะครับผมไม่ได้พูดผิดนะไม่ได้ 70,000 ไม่ได้ 700,000 แต่มันคือ 7 ล้านนะครับมันเยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็แน่นอนล่ะมีศพตั้ง 7 ล้านเนี่ยนะครับมันเป็นเมืองแห่งความตายอยู่แล้วเลยครับผมมีแต่กระดูกมีแต่ศพอยู่ที่นั่น แล้วมันก็ต้องตามมาด้วยอะไรเลยครับ เรื่องผีตำนานมากมายมหาศาลเลย และที่แห่งนี้เนี่ยก็ได้เวลาเฉลยชื่อกันสักทีนะ มันถูกเรียกว่าปารีสคาตาโคมนั่นเองนะครับผมเจ้าสิ่งนี้เนี่ยถ้าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตอ่ะเราจะเห็นว่ามันเป็นสุสานนู่นนี่นั่นถูกไหมก็อย่างที่เราบอกแหละมีศพตั้ง 7 ล้านศพนะครับมันจะไม่เป็นสุสานได้ยังไงกันล่ะแล้วทำไมเราถึงบอกว่ามันเป็นเมืองล่ะครับผมคือเราต้องย้อนกลับไปฟังเรื่องราวทั้งหมดก่อนหาในเน็ตเนี่ยนะครับผมถ้าเราค้นไปลึกๆ เราก็จะได้รู้ถึงความจริงทั้งหมดนะครับแต่เรียกได้ว่าเรื่องราวส่วนใหญ่ที่จะเอามาพิมพ์กันไว้เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของปารีสคาตาโคมเท่านั้นเองปารีสคาตาโคมเนี่ยมีความยาวมากๆเลยนะครับผมคือใหญ่โคตรๆครับแต่ไอ้ส่วนที่เปิดชมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนสุสานอะไรแบบนี้นะครับให้คนเข้าไปดูอ๋อ มีแต่กระดูกเต็มไปหมดเป็นภาพที่ดูแบบเป็นที่น่าจดจำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ไปครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นสุสานตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไปครับด้วยความที่ว่ามหานครปารีสในยุคโบราณเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นมหาอำนาจครับและด้วยความโชคดีเรื่องภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับผมภูมิประเทศของปารีสเองเนี่ยนะครับมีหิน limestone อยู่มากครับผมและหิน limestone เนี่ยก็เอามาใช้ก่อสร้างได้มากมายมันก็คือหินปูนนั่นเองครับไม่ใช่หินปูนที่อยู่ในฟันเรานะไม่ใช่โดยก็ได้มีการขุดหินปูนในกรุงปารีสเนี่ยขึ้นมาใช้นะครับแล้วขุดหินปูนไปเป็นยังไงล่ะก็เกิดหลุมอุโมงค์มาสิครับเราเรียกได้ว่ามันมีเยอะมากๆอ่ะก็ขุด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 ไปในยุคโบราณหลายร้อยปีก่อนเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีการ regulate ใดๆก็ใครจะขุดก็ขุดกันไปเลยนะครับผมตั้งแต่ช่วงปี 1,400 กว่าๆเนี่ยจนถึงปี 1,700 เลยนะครับผมคือขุดกันมาไปเรื่อยๆครับขุดกันมา300 ปีท่านผู้ชมคิดดูมันจะได้อุโมงค์ที่เยอะขนาดไหนนะครับแล้วท่านผู้ชมคิดดูอุโมงค์ที่ขุดไปทั่วเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่ารูลงไปเต็มไปหมดเลยนะครับทำให้ทางเข้าเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลเลยแต่เรียกได้ว่าเริ่มมีการควบคุมการขุดเนี่ยเพราะอะไรครับผมเพราะเรียกได้ว่าเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับด้วยความที่ว่าอุโมงค์มันเยอะถูกไหมแล้วพอมีอุโมงค์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับไอ้ดินข้างล่างมันโบเนี่ยดินก็ถล่มลงมาได้มันได้เกิดเหตุการณ์นะครับผมที่หมู่บ้านเนี่ยได้ถล่มลงมานั่นเองครับทำให้ต้องมีการจัดการดูแลไอ้เรื่องการขุดนี้อย่างจริงจังนะครับผมโดยพระเจ้าหลุยที่16นะครับได้ให้ตัวของชาวแอ็กเซลเกียโมเนี่ยนะครับผมเข้ามาดูเรื่องการจัดการระเบียบต่างๆนะครับผมจะทำยังไงกับไออุโมงค์เหล่านี้ในกรุงปารีสดีให้มันไม่เกิดเหตุการณ์การถล่มขึ้นอีกนะครับโดยสิ่งที่เกียโมทำนะครับผมก็คือการจัดระเบียบอุโมงค์ต่างๆนะครับทำบันไดทำทางเข้าทำอะไรต่างๆให้มันเหมือนเป็นระบบท่อใต้ดินที่ขนาดใหญ่ที่คนจะไปอยู่ได้เนี่ยเต็มดินไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีการควบคุมการขุดในอนาคตมีการวางแผนเรื่องราวของผังเมืองอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยมากมายเลยและต่อจากนั้นเองนะครับหลังจากที่ได้มีการจัดระเบียบอะไรกันแล้วเนี่ยนะครับผมในปีคริสต์ศักราช 1780 เนี่ยนะครับตัวของเกียร์โมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าอุโมงค์เนี่ยในตอนนี้มันเป็นอุโมงค์โล่งๆถูกไหมที่มีการจัดระเบียบอะไรเรียบร้อยแล้วก็เรียกได้ว่ามีพื้นที่ให้กับกรุงปารีสอีกมากมายเลยแล้วปารีสก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมเฮ้ยคนมันก็เยอะถูกไหมที่ดินเนี่ยมันก็มีค่านะไม่รู้จะทำยังไงดีให้คนเนี่ยใช้ที่ดินได้คุ้มค่าที่สุดมีอะไรที่จะสิ้นเปลืองที่ดินไหมหนึ่งเลยนะครับผมด้วยความที่เป็นเมืองใหญ่มีคนเยอะสุสานเนี่ยนะครับผมมันก็ต้องเก็บศพเยอะถูกไหมนะครับแล้วพื้นที่สุสานเองเนี่ยก็มีไม่ได้เยอะนะครับบางสุสานเนี่ยนะครับผมแค่สุสานเดียวอะสุสานที่ขนาดไม่ได้ใหญ่อะไรครับผมแต่มีคนมีศพอยู่ในนั้นเนี่ยมีกระดูกอะไรต่างๆถึง1 ล้านคนเลยครับเกียร์โมก็เลยคิดว่างั้นเนี่ยเอาไอ้พวกศพพวกนี้เนี่ยไปไว้ในอุโมงค์ดีกว่านะครับผมก็จัดการเริ่มปฏิบัติการการขนย้ายศพจากแบบสุสานต่างๆในกรุงปารีสนะครับไปฝังอยู่ในอุโมงค์นั้นแทนครับซึ่งจำนวนศพที่ถูกนำไปฝังเนี่ยนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ7 ล้านศพนะครับ โดยไอปฏิบัติการนี้เนี่ยได้ปฏิบัติการนะครับผมในปี 1986 ครับผมต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็รู้แล้วว่าอันนี้กลายเป็นหลุมศพที่มีศพเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่นะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้ยศพตั้ง7ล้านศพเนี่ยจะใส่พอได้ยังไงครับกระดูกมันคงล้นออกมาเลยหรือเปล่าครับผมไม่เลยนะครับอุโมงค์นี้เนี่ยมันใหญ่โคตรโคตรแบบใหญ่โคตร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 ครับใส่ไอ้พวกกระดูกไปเนี่ยยังมีที่เหลืออีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นใน part ของสุสานเนี่ยนะครับผมก็ได้จบลงเท่านี้แหละครับก็คือมีการย้ายศพต่างๆจากสุสานเนี่ยมาอยู่ในนี้ซึ่งพอมีศพอะไรอยู่มากมายมีสุสานเป็นแบบกระดูกเต็มไปหมดมันก็มาพร้อมเรื่องผีอย่างที่เราบอกกันซึ่งเรื่องผีเนี่ยก็มี108,000เรื่องนะครับผมแต่อะตอนนี้เราพูดถึง part สุสานไปแล้วแล้วทำไมเราถึงบอกว่าเป็นเมืองเลยครับผมหนึ่งเลยนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าอีกระดูกกินพื้นที่ไม่เยอะนะครับอีที่เหลือเนี่ยยังอีกเยอะมากๆโดยระยะทางทั้งหมดของไออุโมงค์นี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ300กิโลครับซึ่งถ้าเราถามว่า300กิโลเนี่ยมันยาวขนาดไหนนะครับผมเอายกตัวอย่างแบบฝรั่งเลยเขาก็จะบอกว่ากรุงเบอร์ลินไปกรุงฮัมเบิร์กเนี่ยนะครับผมระยะทางได้เท่านั้นซึ่งถ้ามาถามที่ไทยเดินทาง300กิโลเนี่ยนะครับอุโมงค์ที่จะยาวขนาดนั้นเนี่ยเทียบได้ประมาณไหนก็กรุงเทพไปกับพัทยานะครับกรุงเทพไปพัทยาเนี่ยประมาณ150โลก็ไปกลับอะเนาะนั่นคือระยะทางของอุโมงค์นะครับผม ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าจะเดินให้ทั่วอุโมงค์เดินยังไงให้ทั่วเดินไปกลับกรุงเทพพัทยาหลงตายในนั้นสิครับผมคือมันใหญ่มากๆเลยและทางเข้าเนี่ยมันก็มีเยอะมากๆมาถึงปัจจุบันนี้นะครับผมยังมีทางเข้าลับอีกมากมายเต็มไปหมดเลยซึ่งไอ้ส่วนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวชมเนี่ยก็มีหรือว่ามีไกด์เถื่อนนะครับผมพยายามจะพานักท่องเที่ยวไปยังส่วนอุโมงค์ต่างๆที่ไม่ใช่โซนนักท่องเที่ยวที่มันอันตรายเนี่ยก็มีเหมือนกันตำรวจเองเนี่ยก็พยายามจะกวาดล้างเรื่องพวกนี้อยู่นะครับผมแต่เรียกได้ว่าด้วยความใหญ่ขนาดนี้กวาดล้างให้ตายมันก็กวาดล้างไม่ได้นะครับผมมันใหญ่มากๆเลยจนทำให้เกิดอะไรครับผมด้วยความที่ว่าปารีสเองเนี่ยก็เป็นที่ที่มีคนจนอยู่เยอะหรือว่ามีกลุ่มคนที่รักอิสระอะไรแบบนี้อยู่คือมีคนหลายกลุ่มมากๆก็เลยได้หาทางเข้าลับๆในอุโมงค์นี้เนี่ยแล้วก็ไปอยู่กันนะครับผมหนึ่งเลยจะมีกลุ่มที่ไปอยู่เลยคือไม่มีตังค์ซื้อบ้านไม่อยากจะเป็น homeless หาสร้างบ้านแม่งเลยในอุโมงค์นี้นะครับผมนอกจากนั้นเองมีกลุ่มปาร์ตี้นะครับผมวัยรุ่นแบบอารมณ์แบบเด็กไปล่าท้าผีของไทยอ่ะอันนี้ก็ไปล่าท้าผีในอุโมงค์บ้างก็มีเหมือนกันหรือว่าไปจัดปาร์ตี้ใต้อุโมงค์เลยไปปาร์ตี้ใต้ดินมีการเปิดบาร์ใต้ดินก็มีเหมือนกันนะครับผมเคยมีการตรวจพบว่าไปเจอทั้งบาร์และโรงหนังนะครับอยู่ในปารีสคาตาโคมเนี่ยนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยพอจะไปจับเขาก็ยกของหนีไปแล้วอุโมงค์มันใหญ่จะตายก็หนีง่ายอ่ะจะไปยากอะไรทางออกก็เป็นทางออกลับที่ตำรวจไม่ได้รู้อ่ะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนโลกมืดใต้นครปารีสที่กฎหมายเข้าไม่ถึงนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นที่ที่ ใครที่อยากลองไปเนี่ยก็น่าสนใจนะแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องหาไกด์ที่แบบน่าไว้ใจจริงๆอ่ะผมเองก็อยากลองไปนะคือจริงๆในอินเทอร์เน็ตใน YouTube เองอ่ะก็มีคลิปคนที่ลองไปอ่ะที่แบบว่าในโซนที่มันไม่ได้ถูกกฎหมายอ่ะเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ลองไปดูกันได้นะครับแต่ก็ถึงบอกว่าอยากไปเราก็จะพูดว่าเราสนับสนุนการทำผิดกฎหมายในช่องนี้ไม่ได้อยู่ดีก็ขอบอกว่าเราไม่สนับสนุนละกันนะครับผมแต่ตัวผมมาอยากไปโอเคบอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับผมไม่สนับสนุนนะมันผิดกฎหมายแต่คือตอนนี้มันก็เป็นเมืองมืดเมืองใต้ดินเมืองลับๆอยู่เลยนะที่กรุงปารีสก็คือยังมีคนอยู่ในนั้นแน่นอนณตอนนี้ที่เราดูคลิปกันอยู่ที่เราอัดคลิปกันอยู่เนี่ยก็มีคนอยู่ในนั้นจริงๆนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับและเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมมาชอบเป็นพิเศษเลยเหมือนกันนะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆอ่ะคือตอนแรกเราแบบเฮ้ยมันจะจริงเหรอวะซึ่งพอมาแบบทำ research มาหาข้อมูลดูแล้วมันเจ๋งว่ะมันมีอะไรแบบนี้บนโลกด้วยแบบไปเล่าให้คนทั่วไปฟังหลายๆคนถ้าไม่ได้เห็นว่าเอ้ยมันมีหลักฐานนู่นนี่นั่นอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะถูกไหมมันดูแบบเกินจริงมันดูแบบโอ้โหจะมีอุโมงค์ที่ใหญ่ขนาดนั้นอยู่เหรอวะยาวขนาดไปกับกรุงเทพพัทยาคือมันยาวมากๆจริงเดินแบบกี่วันวะกว่าจะครบอ่ะคือขับรถอ่ะ3ชั่วโมงอ่ะไปกับพัทยากรุงเทพเนี่ยถูกไหมขับรถ3ชั่วโมงด้วยความเร็วประมาณแบบ60 90 80อะไรอย่างเงี้ยเท่ากับเดินกี่วันจะเดินกี่วันให้ครบแล้วมันมืดไม่มีแสงสว่างเข้าไปเลยในหลายๆส่วนของอุโมงค์เนี่ยจะมีส่วนน้อยมากๆที่พอจะมีแสงอะถูกปะเดินในความมืดอย่างนั้นใครจะเดินไหวมีนักท่องเที่ยวนะที่ไปแบบนี้ไปกับไกด์เถื่อนแล้วก็ไม่ได้กลับมาก็เยอะเหมือนกันนะครับและมากไปกว่านั้นนะครับผมมันอาจจะมีกรณีที่ไปเนี่ยไกด์ก็รู้ทางจะออกแหละแต่พอจะออกเกิดดินถล่มโป้งตายอยู่ในนั้นเลยนะครับออกไม่ได้เลยนะครับผมก็จบเลยนะ end game game over เลยก็เรียกได้ว่าถ้าจะไปก็คิดดีๆนะยังไงก็ยังคงไม่สนับสนุนนะครับผมแต่ถ้าหากว่าอยากไปไหมก็อยากไปนะครับโอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ